อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับ ตื่นแล้วครับ พาเพลินมากินกาแฟร้านอะไรไม่รู้จำชื่อร้านไม่ได้นะ ร้านอะไร
ร้านนี้
เออร้านเนี้ยสักร้านหนึ่งอยู่แถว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 ราชพฤกษ์นะแต่ราชพฤกษ์แล้ววันนี้เราตั้งใจจะไปกิน SUSHIRO กันที่เวสต์วิวแต่ว่ามึงต้องเข้าใจนะว่าวันนี้คือวันจันทร์ซึ่งกว่ามึงจะได้ดูคือวันอังคารใช่ไหมแล้วมันเป็นวันจันทร์ที่กูงงมากเลยกูรู้สึกมีความรู้สึกว่าแม่งคือวันหยุดวันหยุดที่เหี้ยแต่ว่าวันนี้กูต้องทำงาน <laughs> นั่นแหละ ก็เลยแบบเฮ้ยเอ้ยไปกิน SUSHIRO เอ้ยแต่เดี๋ยวมันทำงานนะ แต่มันเอ้ยทำงานเอ้ยเดี๋ยวมันซักผ้านะซักผ้ามันก็คือวันหยุดนะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบงงงกงกงๆนะแต่ว่าตื่นมาละมึนๆความเศร้าๆหน่อยๆนิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่านั่นแหละกูแบบยังสับสนเรื่องนี้อยู่ว่าแบบสรุปมันคือวันหยุดหรือว่ามันคือวันพักหรือว่ามันอะไรยังไงนะแต่ว่าแผนก็คือเดี๋ยวเราไปกิน SUSHIRO แล้วก็เข้าปอปิ่นเกล้าไปเอาเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วก็ประชุมถ้าประชุมเสร็จแล้ว แล้วถ้าหิวก็กินร้านป้า ถ้าไม่หิวก็ออกไปซักผ้ากันนะประมาณนั้นแผนวันนี้ไม่รู้จะได้ตามนี้หรือเปล่า
แมคโคร
เออต้องไปแมคโครด้วย เพราะว่าน้ำก็หมดนะเพื่อนก็ต้องซื้อกับข้าวเข้าห้องนะก็ว่ากันไป <sighs> ก็เริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้แล้วกันนะครับอรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ
อืม
ตอนนี้เรากิน SUSHIRO เสร็จแล้วเราก็กำลังจะมาซักผ้าแล้วนะ จริงๆ เรามีแวะไปนั่งทำงานที่ปอปิ่นเกล้าด้วยวันนี้ประชุมยาวๆ เอาประชุมนานไหมถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามไหมเออประมาณนั่นแหละ
ไม่
ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะ ซึ่งวันนี้เขามีissue นิดหน่อยกับไอ้ feature ที่ทำไป แล้วก็แก้ขึ้นไปแล้ว deploy ไปเสร็จเรียบร้อย ก็เลยแบบงานว่างอีกแล้วเพื่อนก็ถามว่ามาปาไม่มีงานหรอใช่ วันนี้ก็เคว้งๆว่างๆแล้วมีนั่งคุยกับไอ้แชมป์เรื่องอาจจะต้อง merge code feature อะไรเงี้ยที่แบบคือมันเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับ vendor จริงๆ เรียกว่าร่วมกันก็ไม่ได้ เพราะว่าคือแบบสลับกันทำอ่ะเออแล้วเขาแบบมีระบบ merge branch ระบบอะไรจัดการ branch อ่ะเขาแบบไม่ยอมรับในสิ่งที่พวกกูทำก็เลยต้องมีท่าอะไรแบบแปลกๆ นิดๆหน่อยๆนะแต่ว่านั่นแหละก็เคลียร์ไปได้เรียบร้อยก็เดี๋ยวเอาท่าตามที่คุยกับแชมป์ไปมึงไม่รู้หรอกนะว่าพวกกูใช้อะไรกัน ไม่รู้กูจะพูดทำไมนะ
เพิ่นรู้ เพิ่นรู้
เออเพิ่นรู้เพิ่นเก่งมาก แล้วก็ SUSHIRO เมื่อเช้าคือกูกับเพิร์นไม่เคยกิน SUSHIRO เป็นมื้อเช้าเลยนะ กูก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน แต่ว่ามันอิ่มดีอ่ะ มันอิ่มแบบอิ่มนานดีอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ healthy อ่ะเพิร์นเรากินปลาเป็นมื้อเช้า
แต่เราไม่ได้กินผัก
เออแต่เราไม่ได้กินผัก แต่ปาล์มกินเต้าหู้นะ เต้าหู้หวานแสนอร่อย มันชื่ออะไรนะ เออจำไม่ได้วะ
ที่มันเป็นถุงเต้าหู้
เออที่มันเป็นถุงเต้าหู้อ่ะกูรู้สึกว่าเฮ้ยไอแบบเนี้ยสามารถกินทุกวันได้นะ กินกับแตงกวาอะไรเงี้ยกูก็น่าจะชอบแตงกวาเย็นๆแช่เย็นๆน่าจะสดชื่น แล้วก็เดี๋ยวรอซักผ้าแล้วเดี๋ยวเรามีไปแมคโครต่อไปซื้อของเข้าห้องพวกเป็นน้ำเป็นกับข้าวอะไรที่เราซื้อเก็บไว้ทำอะนะของประจำอาทิตย์กลายเป็น routine ความเท่ไป แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีทำอะไรปะวะไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะวันนี้ถ้าสมมุติว่าวันนี้เวลาแบบเสร็จไวไปซื้อแมคของแมคโครเสร็จไวก็อาจจะขึ้นไปเดิน แต่ว่าถ้าแบบเปื่อยก็อาจจะไม่ได้เดินนะก็รอติดตามชมกันไป วันนี้ชิวๆยาวๆโอ้ยกิน SUSHIRO เป็นมื้อเช้านี่มัน make my day นะ มันทำให้แบบเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีนะโอเค ไป เดี๋ยวนั่งดู YouTube รอผ้าก่อน ตอนนี้ซักผ้าเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วซักผ้าเสร็จแล้วเราก็ไปแมคโครต่อ แต่ว่าด้วยความที่ตอนเย็นเว้ย เย็นวันจันทร์เนี่ยรถมันติด คือจากไอ้ตรงที่กูไปซักผ้าเนี่ยแถวแถวพันนกนะ คือแมคโครที่จะไปได้ก็มีแมคโครจรัญ มีแมคโครฟู้ดสวิตปิ่นเกล้าแมคโครฟู้ดสวิตกัลปพฤกษ์แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เพิ่นหามามันคือแมคโครบางบอน แล้วทีนี้ดูจากเวลาแล้วเราก็เลยเอ๊ะแมคโครบางบอนเนี่ยมันอยู่ไกลนะ แต่ว่าเวลามันน้อยกว่าก็เลยอ่ะลองไปแมคโครบางบอนแล้วเพิ่นบอกว่าเราเคยไปด้วย พอขับรถไปถึงเพิ่นบอกว่า เอ๊ะ ไม่เคยมานี่นะ <laughs> กูก็เลยอ้าวไงงั้นอะแต่ว่าลงไปก่อนนะ ถือว่าได้ไปแมคโคร แล้วทีนี้พอแบบเราแบบไปเข้าห้องน้ำอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเอารถเข็นเข้าไปแล้วแบบเชี่ยมันเป็นแมคโครแบบแมคโคร อ่ะแบบแมคโคร เลยอ่ะโคตรใหญ่อ่ะมึงแล้วมึงทีวีมีครบทุกแบรนด์มีแบบหลายไซส์แบบโอ้โห อันนี้ทีวีนะทั้งๆที่แบบแมคโครมันก็แบบปกติเขาก็ไม่ได้เด่นเรื่องทีวีอยู่แล้วอ่ะแล้วก็แบบเฮียของแบบโอ้โหอลังช่างคือไม่มีการอยู่แบบแออัดเหมือนฟู้ดเซอร์วิสอะที่แบบ จัดการพื้นที่แบบสุดยอดแต่อันนี้คือแบบเอาเลยเอาให้เต็มที่มีหลายไซส์อะไรเงี้ยแม่งแบบเฮียสุดยอดมากแล้วคือแม่งทำให้เราอะเดินแมคโครนานกว่าปกติเลยเว้ย <laughs> คือแบบด้วยคือมันไม่เกี่ยวกับระยะทางที่มันใหญ่นะแต่เพราะของมันเยอะเราก็เลยแบบอุ้ยอันนู้นอันนู้นอันนี้น่าสนใจเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ก็มี แม่งแบบทาสการตลาดชิบหายเลยอะแล้วแบบทางเดินอะไรที่เขาให้เราเดินอะเดินวนวนวนแล้วกูก็แบบงงว่าเอ๊ะนี่เราเดินดูแล้วของหลายอย่างเหมือนกันนะทำไมเราเดินกลับมาที่เดิม แต่ว่านั่นแหละครับก็ได้ของมาสรุปแล้วเนี่ยของที่เอามาเนี่ยคือจะทำตามเพลินเนี่ยเขาอาทิตย์ก่อนหน้าเนี่ยเพลินทำปลาทำอะไรผัดใช่ไหมกูก็เลยคิดว่ากูจะทำ prep food บ้างแต่ว่าปลาที่กูเลือกเนี่ยก็จะเป็นปลาดอลลี่นะตั้งใจว่าสิ่งที่จะ prep ไว้เนี่ยมีปลาผัดปลาผัดเห็ดแล้วก็ผัดฟักทอง3อันนี้จะ prep ไว้ใส่กล่องแล้วก็ถ้าจะกินก็เอาออกมาเวฟส่วนอาหารที่แบบจะปรุงสดก็คือจริงๆมันก็ไม่ได้ปรุงสดหรอกก็คือเอาไอ้ผักแช่แข็งอะไป grill เหมือนเดิมแล้วก็ทอดไข่เหมือนเดิมทำทุกอย่างคล้ายๆเดิมแต่ว่ามีส่วนนี้แหละที่ prep ไว้เพื่อจะได้ให้โภชนาการมันเต็มที่นะพวกแบบผักที่กูต้องกินแบบที่เพื่อนบอกก็คือครึ่งจานเนี่ยจะต้องเป็นผักซึ่งเป็นผัก2ส่วนนะแล้วก็โปรตีน1ส่วนคาร์โบไฮเดรต1ส่วนอะไรเงี้ยประมาณนี้คร่าวๆแต่ว่าจริงๆเพิ่นคาร์โบไฮเดรตนี่นับไอ้ฟักทองด้วยได้ไหมหรือว่าไง
ฟักทองไม่ได้นับเป็นผัก
ฟักทองนับเป็นผักเหรออุ้ยถ้าไงเขาก็กินผักเยอะกว่าคาร์โบไฮเดรตนะแทบจะกินผักประมาณ 65% เลยเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตน้อยน้อยมากเลย
อ่าใช่
ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้เรื่องโภชนาการอะไรเงี้ยขอลองทำแบบนี้ไปก่อนถ้าสมมติว่ากูรู้สึกว่ากูทำได้ยาวๆแล้วกูโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยมาแชร์กันว่าทำอะไรยังไงแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะได้เห็นอยู่แล้วว่ากูจะทำยังไงอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่ากูจะทำกับข้าวอะไรกินนะในช่วงอาทิตย์หน้าแล้วตอนแรกที่บอกว่าจะซื้อไออาหารคลีนทำก็ไหนๆก็ได้ไปแมคโครเลยก็เลยซื้ออันนี้จัดการเลยทีเดียวเดี๋ยวไปทำพรุ่งนี้นะที่ห้องก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมเป็นวันทำงานที่สับสนว่ากูจะหยุดหรือกูจะทำงานนะแต่ว่าก็เป็นวันที่ดีที่เราได้เริ่มต้นวันด้วยการกิน SUSHIRO แล้วตอนเย็นสรุปคือกูก็กินซูชินะคือไปซื้อซูชิรสจากไอ้แมคโครมาเนี่ยแล้วก็แบบชอบมากเลยไอ้เต้าหู้อันนั้นอ่ะมึงเดี๋ยวหาวิธีทำเดี๋ยวค่อยว่ากันคือถ้าแบบมีแบบเป็นตอนเช้าอาหารแบบที่ให้พลังงานตอนเช้าได้น่าจะดีนะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วกัน Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยกินอาหารได้ครบ5หมู่นอนได้ครบวันละ8ชั่วโมงกินน้ำไปครบ8แก้วเลยจ้ะมีอะไรอีกอะออกกำลังกายด้วยอย่าลืมโอเคเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้าครับ